มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะ ถามมานะคะ บอกว่าดิฉันอายุ 32 ปี เป็นไส้เลื่อนค่ะกำลังจะตัดสินใจผ่าเร็วๆนี้นะคะ อาการรู้สึกปวดหน่วงๆจุกๆ แล้วก็มีปูดบางครั้งบริเวณหัวหน่าวแถบซ้ายค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็นได้ทุกเพศทุกวัย การรักษาคือต้องผ่าตัดอย่างเดียวค่ะ ถามมาว่าผู้หญิงก็เป็นได้ด้วยเหรอคะ เรื่องของไส้เลื่อนเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นโรคอื่นได้หรือเปล่า ต้องพบหมอที่อื่นดูไหมคะ อีกอย่างต้องเตรียมตัวยังไง เจ็บมากไหมคะ ดมยาสลบหรือบล็อกหลังคะ แล้วแบบไหนมันดีกว่ากันคะคุณหมอ แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมคะ
โอ้ค่ะไส้เลื่อนก็เกิดในผู้หญิงได้นะคะเกิดในผู้ชายได้ตรงขาหนีบเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีรูอยู่มีช่องทางที่ต่อจากช่องท้อง
ครับ
ฉะนั้นในตอนเด็กๆเนี่ยรูนี้ไม่ปิด
ครับ
ก็จะเกิดไส้นะคะเลื่อนเข้ามาตามทางขาหนีบในผู้ชายจะลงมาที่ลูกอัณฑะ
ครับ
ในผู้หญิงจะลงมาที่แคมใหญ่
อืม
ก็จะเห็นก้อนนูนๆนะคะทีนี้ไอ้ตัวไส้เลื่อนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่อันตรายคือรูมันเล็กมันจะเห็นก้อนโผล่ผุบโผล่ผุบ
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไขมันก็คือเป็นไขมันในช่องท้องนะคะที่อยู่กับลำไส้แต่ถ้าเป็นไส้เลื่อนจริง
ครับ อืม
ก็คือไส้ออกมาแล้วไม่ผลุบอันนี้ไส้จะเน่า
อืม
แต่ผู้หญิงเกิดน้อยกว่าผู้ชาย
ครับ
นะคะอาจจะผู้ชายใช้แรงเยอะมันถ้ามีรูเล็กๆมันจะขยายเป็นรูใหญ่ได้นะคะสรุปถ้าเป็นน้อยๆ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะรัดไว้นะคะใส่กางเกงรัดไว้มันก็ไม่ออกสเตย์
กางเกงแบบสเตย์อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่สเตย์นะคะก็คือไม่ต้องทำอะไรถ้าไม่เจ็บไม่ปวดมันโผล่มาเป็นบางครั้งนะคะที่สองอย่าผอมมาก
ค่ะ
คนไข้ที่มานั้นผอมเยอะมาก
โอ
โอ้ไม่งั้น้ไม่มีปัญหาเราสองคนไม่มีปัญหาแน่นอนคุณ
นะคะ
ค่ะ
น็อต
เราดูแลตัวเองด้วยกันไม่ผอมมาก <laughs> ยังไงคะคุณหมอ
ฉะนั้นต้องกินอาหารโปรตีนมั่งนะคะเพื่อไม่ให้ผอมมากผอมมากนี่มันก็อ่อนแอรูเนี่ยมันก็ทำให้มันออกมาแล้วก็แข็งแรงหน่อยหนึ่งนะคะสามอย่ายกหนัก
อืม ค่ะ
นะคะถ้ายกหนักมากนะคะก็อาจจะเกิดมันโผล่มาเยอะข้อสี่ก็มันเลื่อนอยู่เรื่อยเลยเรากลัวอันตรายเราก็ไปผ่าตัดป
เอ้า เรา
ค่ะ
ิดรูไปนะคะที่การผ่าตัดนี่ไม่ค่อยอันตรายมากนะคะถ้าเรายังเป็นวัยรุ่นหรืออายุไม่มากนะคะเพราะมันอยู่นอกช่องท้อง
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดตรงขาหนีบนะคะก็ทำได้หมดค่ะ
ต้อง
บล็อกหลังก็ได้
ดมยาหรือว่า
ใช่บล็อกหลังก็ได้ดมยาสลบส่วนใหญ่บล็อกหลังเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ไม่ต้องเข้าช่องท้อง
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปผ่าตัดเราสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมครับ
ใช้สิทธิ์ได้ค่ะเพราะนี่เป็นโรค
อ่าโอเค
นะคะไม่ใช่เป็นโรคทำตัวเองนะคะเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร